กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแน่ลูกสนใจเด้อ <laughs> ก่อนอื่นกะสะอื่นกะสิมาส่วนพี่ส่วนน้องส่วนพี่น้องสุคู่สุคนแล้วก็ส่วน เอฟ ซี สุคู่สุคนเด้อส่วนสะอื่นสิส่วนพี่น้องไป งานบวชหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่า งานบวชเณร บวชเณรเป็นครูบาพี่น้อง ในบวชในมื้อนี้ในจำนวนสามองค์พี่น้อง เป็นงานบวชนาคกะสะอึ่งกับบ่เคยไปร่วมงานจักเทื่อดอก แต่ว่ากะสะอึ่งเป็นเจ้าภาพนำแล้วก็หลายคนเลยเป็นเจ้าภาพกะผู้ที่หนึ่งก็คือสะอึ่งก็เป็นเจ้าภาพบาทพี่น้องบาทสองบาท แต่อีกบาทหนึ่งก็มีคนอื่นมาเป็นเจ้าภาพ บาทหนึ่งสะอึ่งก็เลยเป็นเจ้าภาพสองบาทกัน แล้วก็ซึ่งก็เป็นเจ้าภาพกองบุญกองหนึ่งแต่ว่าบุญกองบุญนั่นแหละมื้ออัน มื้อวันเข้าพรรษาเพิ่นจังเฮ็ดกองบวชน้ำหลังเพิ่นว่าแล้วแหละมื้อนี้แหละคือว่าสิไปอันบวชนาคก่อน บวชนาคอยู่มหาไซพุ่นแหละแต่ว่าเฮาก็ได้เตรียมโตซี่จะไปร่วมงานเนาะก็ซึ่งก็ได้เป็นเจ้าภาพอัน ได้เป็นเจ้าภาพเป็นเฮ็ดโรงทานแน่มื้อนี้เฮ็ดโรงทานกับสาวแสงมหาไซแล้วก็ให้เพิ่นเตรียมไปท่าพี่น้องแล้วก็สิมีน้ำชานมแล้วก็กาแฟแล้วก็น้ำเป๊ปซี่น้ำเขียวน้ำแดงแล้วพี่น้อง แต่ว่าศรัทธาเฮาก็บ่หลายปานใดก็เฮาก็เฮ็ดที่จำนวนที่เฮาเฮ็ดได้เนาะแล้วก็ก่อนอื่นสะอื่นก็ขาดบ่ได้เลยเนาะก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ผ่านมา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแม่ๆหั้นแหละที่โอนเงินมาให้สะอึ้งที่ผ่านๆมาเนาะก็ซึ่งก็ทำบุญในครั้งนี้คำบุญที่ครั้งที่ยิ่งใหญ่สุดในชีวิตของสาวอึ้งและครอบครัวเนาะว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ยดีใจดีใจมาจากฝั่งในที่สาวอึ้งได้เป็นเจ้าภาพอันบาทพี่น้องดีใจได้เจ้าภาพอันบวชนาคก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแม่ๆหลายเด้อที่เฮ็ดให้สาวอึ้งมีเงินที่จะได้ไปอันร่วมทำบุญทำกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในเมืองมหาไซของอันวัดของเมืองละหกสะอึ้งกะเป็นสิบกว่าปีนี้ก็คือครั้งแรกที่เพิ่นอันได้บวชนาคพี่น้องได้อันบวชเณรที่เป็นครูบาได้บวชนาคครั้งแรกก็อึ้งกะได้ได้ซื้อบาตรไปถวายกะเพิ่นกะได้เอาบาตรของสะอึ้งหั่นแหละได้ทำพิธีอัน ได้ทำพิธีอันบวชนาคพี่น้อง ดีใจหลายก็ห่อเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าสะอึ่งก็บ่ได้ถ่ายคลิปมันค่อนข้างจะ ยุ่งยากแน่ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยไปร่วมงานกะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอบคุณแม่ๆหลายๆที่ โอนเงินโอนคำมาให้แต่ก่อนเนาะซึ่งก็เก็บกอมรอมริบไว้ แล้วก็มาทำบุญมื้อนี้ก็ บุญสะอึ้งได้มื้อนี้ก็ขอให้แม่ และครอบครัว ของแม่แม่แล้วก็ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะไปกับ แม่แม่แล้วก็พี่ปิ้นแล้วก็ พี่แอดที่สมัยแต่ก่อนเพิ่นโอนเงินมาให้สะอึ้งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ เพิ่นก็อาจจะไปเบิ่งคลิปสะอึ้งหรือว่าบ่ได้เบิ่งเนาะแม่แอดก็ขอบคุณแม่แอด แล้วก็มื้อนี้ก็สะอึ้งได้ทำกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของสะอึ้งก็ อาจจะเป็น หรือน้อยหรือหลายก็ ขอให้ ผู้มีพระคุณของสะอึ้งทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ ขอให้ เพิ่นอยู่ดีมีแห้งบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้แคล้วคลาดจาก พยาธิโควิดเนาะก็ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ แคล้วให้คลาดจากพยาธิโควิดให้เซา ไวๆให้หายไปจากโลกนี้ไวๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ชีวิตประชาชนเฮาก็จะได้ ใช้ชีวิตเป็นปกติเนาะพี่น้องแต่ว่า ในงานครั้งนี้ก็อาจจะคนบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่าพยาธิมันระบาดหลายหั้นนะแต่ว่า ก่อนอื่นก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนแล้วก็ไปเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องแล้วก็มี อย่างแน่ก็ซึ่งก็สิถ่ายทอดให้เบิ่งในมื้อนี้แหละว่าภายแน่สิไปร่วมงานก็ รอติดตามชมเบิ่งเด้อจ้าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแม่ๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน มาเด้อเอาบุญนำสาวอึ่งเด้อแม่ๆเด้อไปเด้อ นี่ก็ขึ้นมาฮอดวัดแล้วพี่น้องก็นี้ก็คือ สะอึ่งได้ไปซื้อน้ำปานะ นี่ก็ เคนให้ครูบาเพิ่น เคนให้ครูบาสิบสามองค์พี่น้อง น้ำปานะ แต่ว่าน้ำที่เฮาอันเฮ็ดโรงทานตั้งหากพี่น้องเฮ็ดโรงทานตั้งหาก ขึ้นมากับ แม่เฒ่าลีอภาแล้วก็ แม่เฒ่าซัก แม่ดอง ใส่ใส่ขี้ดื้อพู กอบแก๊บขี้ดื้อทางพุ้นหูลิ้นหูเอ้ยแล้วพี่น้อง ลังเอบักเบ่งอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กะโมงมันพันละฮอดบ่ายโมงแล้วพากันแห่ไปแต่ว่าเฮากะเกียมเครื่องอยู่ในวัดในว่าก่อน แล้วก็ แม่สอนกำลัง เอบักเบ่งให้มันอันนั้นพี่น้อง เอมันงาม สะอึ่งกะคู่หนึ่งบักใหญ่ก็พาเอให้แล้วละ หยิบตะวัน ให้พี่น้องบักเบ่งงามบ่พี่น้อง เท่าลีเพิ่นยิบไปสั่งไปเบิ่งเท่าลีก่อน ยิบหยังต่อเบะยิบบักเบ่งอีบะ ฮะ มันบ่พอบะ เออยิบเบ่งแห่ ในพี่น้องหมกเบ่งสะอึ้งให้อันยิบบ้านนี่ กลายเป็นเล็บร้อยแล้วพี่น้อง เออซื้อสิออกให้เบิ่งงามบ่ สีมือสาวอึ้งเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดเอง อ่ะของเท่าลีละเท่าลีก็อยากอวดคือกัน <laughs> เท่าลีก็อยากอวดคือกันดึงลงละ แล้วเท่าลีเป็นเงินเด้อพี่น้องใส่เงินของเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็อยากอวดคือกัน อันนี้ก็ของสาวอึ้งงามบ่ สูงไหมพี่น้อง
นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอ่อให้ได้พดได้ปลงเอา เอ่อให้เป็นพระเป็นเณร เอ่อจากเป็นเณรแล้วให้เป็นพระเป็นสงฆ์ ในข้อน้อยนี่แหละ แล้วก็มีขันห้านี่แหละมา นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอ่อ ถ้าว่าบ่ขัดบ่ข้องอันใดแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดี เออต่างหน้าให้หมดบ้านนี่แหละผู้ข้าไทยขน้อยไทยเว้านี่ก็ดีเนาะ ต่างหน้าให้ทั้งหญิงทั้งชายเมื่อทุกคนทุกคนขอนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละอยาก ปลูกฝังตั้งแต่งให้เป็นพ่อเป็นแม่ เออต่างหน้าให้ทั้ง เออ มนต์สา สาสาสาธุ อ่า เออ เออ มาขอผู้เราเด้อ เออ
เท่าซักพูดเอายะเถน
ฝ่ายเฮาลูกนะฝ่ายเฮาเอาให้ขวัญนั้นใจเลย
เนนบวชเป็น
เออลูกหลานเฮานั้นมาผูกแขนเอาเพิ่น
พระพี่น้อง เท่าลีก็มัดแขนเพิ่น
เออ เออฝ่ายเฮามันหลายอยู่ดอกดึงให้ลูกให้หลานรถผู้ใดจะมาผูกเอาเพิ่นก็ผูกเอา เออเอามาผูกเอา ผูกได้มันนี่บ่เป็นหยังให้เฮากะ เออ ร้อยวันพันปีมื้อนี้เฮากะผูกแขนเอาเพิ่น
เจ็ดโมงครึ่งก็ได้แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดแนวนี้นี่
เออเนาะมื้อนี้ก็หลายพรรษาแล้วนะ
ญาติโยมกำลัง สิเดินทางพี่น้อง ไปบวชกับบุหลายดอกพี่น้อง ไปใต้ นี่กำลังไปเด้อพี่น้อง น้องก๊อฟเพิ่นบ่เคยขึ้นรถใหญ่เพิ่นก็เลยย้าน ทีมงานของเฮา กำลังเดินทางไปเอาบุญใหญ่เด้อพี่น้อง ไปเอาบุญใหญ่ มาฮอดวัด วัดแสน เออวัดโพพี่น้องมาฮอดวัดโพแล้ว ทำพิธี ที่พี่น้องเขา เท่าลีนางปอดน้องเกด กระจัดน้ำให้ครูบาอาจารย์ สบายดีพี่น้องมาฮอดบัดเลยเปียกเบิด ตากฝนมา เปียกกันเบิดมา น้องก๊อฟ เห็นแตหน้าพี่ก๊อฟ ก็พาข้างหลัง ทีมงานของเรามาเปียกเบิด ขี่รถตากฝน
สาธุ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 อนุโมทามิ อ่าได้บุญหลายๆเด้อแม่ออกเด้อ อืม แม่ออกก็ได้พ่อออกก็ได้
ออกก็ได้
แม่ครูผู้เว้านี่ก็ได้ อ่ะ
ตอนนี้กับบ่าวเขียวออกมาเด้อพี่น้องย่อเตรียมย่อบาท
ย่างไปจ้ะ
ถวายบาทนะพี่น้อง
เอามาพี่จ้ะท่าน
เพิ่นเวลาเวียกออกมาชั่วโมงหนึ่ง
นักนักยาทานซะสักเออ
เขาทำพิธีว่าสะเอื้อง มันย่อบ่ได้เพราะเป็นผู้หญิงต้องให้ผู้ชายย่อพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง เป็นพิธี ครูบาสิบองค์ มาใส่กับ มาใส่กับอันเณรบวชใหม่ก็เป็นสิบสามองค์พี่น้อง เป็นสิบสามองค์ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ฝนกระตกชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกคู่ทุกคน
เอาเรียนแถวกันเองนะกระดานนะ
กำลังเตรียมพี่น้อง
บอกแม่เรียนขันหนามาหาศีลพี่
กำลังเตรียมกรวดน้ำซึ่งกะย่อ
เออเลยนะเออ บาทบาทมณีกระตับ
หัวกาสียองๆแน่จังน้อยผลห้ามพี่น้องเลย
เออ กระถือแล้วแหละผู้ใดที่ถือกันเปลี่ยนกัน เออ คันผ่าไตนี่เป็นจุดเลยนี่เลี่ยนให้เลยนี่ตามนี่และไม่ออกผู้ถือบ้างผู้ถือนั่นก็เลี่ยนแบบนั้นเลยอย่าห้ามออกจากกันนะเด้อมันบ่งามถ่ายรูปให้ ปัญหาไว้นั่นแหละ แล้วก็ อ่ะแม่เอาให้จั่วฮะเออถือฮะ เออ นี่นี่ให้พอให้พอใบหาเอาให้นะ เอาให้จั่วนี่ถือนี่เออถือ จะน้อยเฮาอันนั้นแล้วไป แล้วแล้วก็ ดอกไม้เมื่อแล้วก็ให้อ่ะ
นั่นมีดอกไม้อีกเฮามีดอกไม้พี่น้อง
หอบที่หนึ่งพุทธคุณได้อิติปิโสเด้อหอบที่สองธรรมคุณสวากขาโตเด้อ หอบที่สามสุปฏิปันโนได้เจือเด้อ อ่ะอันนั้นเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทางนี้ละวะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติ
ไปพี่น้องแห่
ปิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวติตัพโพเวนโยหินติหกสามสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี สิปฏิปันโน สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ
นี่นี่เงินนี่
ปุริส
หาเกตตัวหน้าตัวหาเกต
ลาเอสะภะคะวะโต
โอ้ยเนาะ
สาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสามิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โถสแสงมาใส่พี่น้อง
อาหุนายโยปะ
มามา
หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส
ฝนตกพี่น้องซุ่มช่ำ
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวะค่ะ
สาวกสังโฆ
เออมาบุญหลายๆ
ยะติทัง จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโย เอนายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส
สามรอบแล้วพี่น้อง
ต
สาธุ
ิ สาธุได้บุญหลายๆเด้อแม่ออกเด้อ
สาธุ
นั่ง
อนุโมทามิ
พ่อก็ได้คือกัน
อนุโมทามิ ขึ้นเป็นอันแห่แล้วพี่น้อง แห่นาคแล้ว ดอกไม้